สวัสดีครับคุณผู้ชมผมนายเดชชาติโอเกตหรือว่าบล็อกเกอร์ราศีสาม ไซโอเคเนชั่น.net วันนี้ผมพาทุกท่านมาที่ดอนเมืองนะครับ มางาน ฉลองครบรอบ 100 ปีนะครับ 100 ปีการบินของบุพการีทหารอากาศนะครับครบรอบ 100 ปีพอดีนะครับ วันนี้เขาจะมีการแสดงโชว์เครื่องบินผาดโผนนะครับ เริ่มมากันเยอะเลยนะครับ เดี๋ยว ข้างในอีกไม่นานนี่เดี๋ยวเขาจะแสดงการโชว์ของเครื่องบินนะครับ เดี๋ยว จะสวยงามและน่าดูชมน่าตื่นเต้นขนาดไหนติดตามผมไปดูข้างในกันเลยครับคุณผู้ชมครับ ครับคุณผู้ชมครับ ผู้คนก็หลั่งไหลกันมาเยอะทีเดียวนะครับนี่ครับ นี่คือบริเวณที่จัดการแสดงนะครับ แต่การแสดง100 ปีการบินไทยนะครับคุณผู้ชม นี่ครับ มีผู้คนหลั่งไหลมากันเยอะทีเดียวนะครับคุณผู้ชมนั้นมีเครื่องบินแปลกๆมากหน้าหลายตามาแสดงให้พวกเราชมกันนะครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับเครื่องบินลูมินีอีกครั้งครับ ครับกำลังวาดรูปหัวใจดวงใหญ่ที่จะมอบให้กับพี่น้องคนไทยทุกคนครับบนท้องฟ้าดอนเมืองแห่งนี้ครับ และนี่คือทั้งหมดทั้งมวลของ 100 ปีการบินของบุพการีทหารอากาศ เรามาร่วมกันต้อนรับพวกเขาด้วยการปิดฉากการบินอันยิ่งใหญ่ด้วยเสียงปรบมือกันครับ
อ๋อเลข100ไงเลขสูงไง100 ปีไง
100 ปี เลข100ครับ100 ปี
ตรงนี้จะสวย ก็ได้เรามองอย่างนั้นก็ได้